อย่าทำอะไรหนูเลย
คุณเซนคุณเซนครับ
มีอะไรพี่
เจอคุณอิ๋วแล้วครับ
ที่ไหนครับ
นี่เห็นเธอเข้าไปนอนใต้ท้องรถจะให้รถทับ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
ผมให้เธอรออยู่ตรงนั้นแล้วครับ
พี่นำไปเลย
ไปเลยครับ เอ้านี่ครับ นี่ครับ
ไหนพี่
เมื่อกี้คุณอิ๋วอยู่ตรงนี้จริงๆนะครับ
เดี๋ยวที่พี่เซนพี่จะไปไหนเนี่ย
พี่จะไปเอากล้องไง
พี่จะไปเอามาทำไม
ก็ถ้าพี่จัดการกับกล้องได้พี่ก็ช่วยอิ๋วได้ไงเคียง
เดี๋ยวที่พี่เซนพี่เซนพี่เซน เฮ้ยเฮ้ยอะไรเล่า
อ่ะว่าไงพี่ ได้ได้ได้เดี๋ยวออกไปรับอ่า
เฮ้ย อิ๋ว อิ๋วเข้ามาทำอะไรนี้จ้ะเนี่ย
ขอบคุณพี่เซนมากนะคะที่ช่วยอิ๋วไว้
ถึงจะไม่ใช่อิ๋วอ่ะพี่เซนก็ช่วยอยู่แล้วจ้ะ
คือมึงจะบอกว่าพี่เซนเนี่ยมีน้ำใจช่วยทุกคนเลยใช่ไหม
เออ
จริงๆแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย มันก็มาจากกล้องตัวนี้นี่แหละ
อ้าวแล้วเอาไงต่ออ่ะ เฮ้ย
อย่าทำอะไรหนูเลย หนูแค่ต้องการตัวตายตัวแทนเท่านั้นน่ะ พลังงานที่มันเกิดมาทั้งหมด มันเกิดมาจากกล้องตัวนั้น ไม่ได้เกิดมาจากหนู
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณน้องจากกล้องตัวนี้นะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้